โซ่โซ่โซ่นี่ครับ อ่อมหอยสูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มแซ่บนัวแซ่บนัวมาเด้อครับเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันกินอ่อมหอยนำบ่าวกึ่มนี่ครับ สวัสดีครับ channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวกึ่มสิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินยั่วๆสู่เบิงอีกแล้วครับ เมนูมื้อนี้ก็คือ อ่อมหอย สูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มครับผม ว่าแล้วก็เฮามาดำเนินการกันเลยครับ อันนี้คือเครื่องแกงครับมีหยังแหน่ ตะไคร้หอมแดงกับพริกสดครับตำหยาบๆใส่ลงไปเลย เฮ็ดง่ายๆสูตรบ่าวกึ่มนี่สิปรุงเครื่องให้เบิดเรียบร้อยได้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องยากหลายเทื่อหลายแนว น้ำปลาร้าพอแล้ว ยังอีก แป้งนัวครับผม นี่ ใส่ลงไป โอ้ยยังหลายครับ ที่นี้เราก็คนๆให้เข้าเครื่องไปเลยครับ รอเดือดครับผม เดือดแล้วก็คนพริกลงนะครับ ช่วงนี้เราก็ถือโอกาสหยอดน้ำลงไปอีกครับ พอได้สดได้จุแน่สนอกว่าเนาะอ้าว เห็นบ่ล่ะ เห็นแตะควนไอ้น้ำ <laughs> หลังจากที่เติมน้ำลงไปก็เดือดเทื่อที่สองแล้วครับบัดนี้เราก็มาใส่ ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์บ่มีเราก็เอาข้าวคั่วใส่แทนครับผม เราก็มีข้าวคั่วเด้อครับเด้อข้าวคั่วนี่ครับ ใส่หลายๆเติบเด้อมันค่อยโอรั่ว สิได้เข้าไปในเนื้อหอยเวลาเนาะสิจุบจุบจุบเนาะครับเนาะ บ่ท่านพ่อดอก นี่เลยครับ อ้าว หลังจากใส่ข้าวเบียร์ข้าวคั่วแล้วเราก็สิซิมรสชาติอีกเทื่อนึงครับ ไปเสี่ยวผักโพลงไปเนาะ สิแล้วเราเด้เนี่ยบ่ยากเด้บ่าวกึ่มเฮ็ด อ่อมหอยซื่อๆนี่เดี๋ยวแซ่บซ้ำใด ซิมก่อนเด้อ พอดีสำแหม ฝีมือครับฝีมือ ผู้เฒ่าบอกว่า แกงหอยใหญ่เผ็ดแกงเห็ดใหญ่เข้มว่าซั่นว่า พอดีแล้วของบ่าวกึ่ม บัดนี้เราก็จะผักลงเลยครับ ผักนี่ใส่ตามใจชอบเลยเด้อครับเด้อ มีผักหยังใส่ได้อันที่ผักที่กินได้ใส่ได้ทุกอย่างครับเราจะมัก แต่ว่าหลักๆที่ขาดบ่ได้นี่บ่าวกึ่มสิใส่ อิหยังก่อนล่ะ เดี๋ยวนึกก่อน ผักอิหยังก่อนล่ะโอ้ยผักอิหยังก่อนผักอีลาผักอีลากับผักอีเลิศ มื้อนี้ผักอีเลิศบ่มีมีแต่ผักอีลา ผักอีลาใส่ลงไปก่อน แล้วก็ยังอีก นี่ผักชีลาว ใส่ลงไป ผักชีลาวกับยังอีกอ้าวต้นหอม โปะลงไปเลยใส่ผักหลายๆแซ่บหลายๆ คนๆครับผม อ่อมหอย สูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่ม แซ่บนัวแซ่บนัว หอมกรุบหอมกัวเลย แล้วพอดี ไม้เอาไปพอดีตักให้ย่าซอยกินเขายัง อ้าวซิม ซิมก็แซ่บจวดโลดละ ว่าแล้วกินยกโป้ ตักไปที่แล้วพอดี มา โซ่โซ่โซ่นี่ครับ อ่อมหอยสูตรบ้านๆง่ายๆสไตล์บ่าวกึ่มแซ่บนัวแซ่บนัวมาเด้อครับเด้อกินข้าวกินน้ำนุกันกินอ่อมหอยน้ำบ่าวกึ่ม นี่ครับ เฮ็ดคลิปแล้วแล้วคือเก่านั่นล่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับเด้อกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่ม คลิปนี้ลาไปซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ยั่วยั่วยั่วมาเอาถ้วยมา ให้น้ำอุจุมันค่อยแซ่บ น้ำจงเหลงบ่เป็นตาเด้ ยายมากินข้าวเด้อแล้วแล้ว
พอละ
นี่ครับ
เอาน้ำใส่หน่อย
น้ำไม่มีดอกเพราะอุจุนี่